สวัสดีครับคุณครู ES ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเรื่องการลง comment ในช่วง Mid Quarter ให้กับคุณครูนะครับ Quarter ที่ 1 เราจะต้องลง comment ให้กับนักเรียนทุกๆคนนะครับ โดยใส่ใจในเรื่องของพฤติกรรม ส่วน comment ใน quarter ที่ 2 3 4 อาจจะลงให้เฉพาะบางคนที่มีปัญหาเรื่องพฤติกรรม หรือปัญหาเรื่องการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณครูมากดที่เทอมนะครับ แล้วเลือกชั้นที่คุณครูต้องการนะครับ แล้วกดด้านขวามือเป็นที่ Report Card ด้านขวามือ Report Card แล้วด้านบนนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็น Progress Report Progress Report คุณครูก็จะเห็นช่องเกรด ซึ่งไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลย แล้วมาดูช่อง comment นะครับ เป็นช่องที่คุณครูจะต้องคลิกเข้ามาและใส่นะครับ ใน Mid Quarter ที่ 1 เราจะเน้นไปเรื่องของ 4B นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้กำหนดให้คุณครูอย่าเพิ่งพิมพ์อะไรลงไปนะครับ คุณครูจะต้องมาเลือก key ก่อนนะครับ ให้ไปดูด้านขวานี้นะครับ กด key นะครับ ก็จะเห็น comment code ทางโรงเรียนได้กำหนดให้คุณครูใส่ comment code ลงไปก่อนนะครับ ถ้าเกรด 1 ถึงเกรด 5 นะครับ เกรด 1 ถึงเกรด 5 นะ comment code ของทางอุดรจะใช้ 215 ถึง 253 นะครับ 215 ถึง 233 โทษทีครับ 215 ถึง 233 นะครับ 215 ถึง 233 นะครับ นี่คือของเกรด 1 ถึงเกรด 5 ส่วน K4 K5 จะแตกต่างไปคือใช้ 2 3 4 ถึง 253 นะครับ K4 จะใช้ 2 3 4 ถึง 253 ซึ่งอาจจะมีอยู่ในกระดาษที่ผมได้แจกไว้ให้หรือคุณครูมีอยู่แล้วนะครับ กระดาษโค้ดโอเคนะครับ ถ้าคุณครูก็มาเลือก comment ให้เด็กนะครับ ถ้าเด็กคนนี้เรียบร้อย คุณครูสามารถใช้ 215 ได้กับทุกคนที่เรียบร้อยเลยนะครับ คลิกเข้าไปกด save ต้องกด save ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กด save เครื่องจะไม่ save อัตโนมัติให้นะครับ เด็กคนนี้เรียบร้อยคุณครูใส่ 215 215 ไปได้ทุกคนที่เรียบร้อย แล้วไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องให้ comment อะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนเด็กที่มีปัญหา คุณครูอาจจะดูว่ามีปัญหาเรื่อง be safe be respectful หรือ be responsible หรือ be problem solver นะครับ คุณครูก็เลือกดูนะครับ อย่างเช่นคนนี้มีปัญหาเรื่อง concern เรื่อง be safe นะครับ ก็กด 217 be safe ในเรื่องของอะไร self control 219 คุณครูก็พิมพ์เข้าไป ทุกครั้งที่มีเรื่องของ concern คุณครูจะต้องมี 216 คือใส่ teacher comment เข้าไปนะครับ 216 นะครับ ครูถึงจะสามารถพิมพ์ comment ของคุณครูได้นะครับ แล้วก็คุณครูก็พิมพ์นะครับ ว่าต้องการให้เด็กระมัดระวังอะไร ปรับปรุงเรื่องอะไรนะครับ อันนี้คุณครูก็สามารถใส่และพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ คุณครูไม่ต้องกังวลเรื่อง BR BR ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันเป็นระบบของเขาเองนะครับ ซึ่งเวลาที่มันไปโชว์ report card มันจะไม่เห็น BR BR ตัวนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคุณครูจะ ใส่ comment ได้ก็ต่อเมื่อคุณครูใช้ 216 Teacher Comment นะครับ ส่วนของทาง K4 K5 ถ้าจะใส่ Teacher Comment จะเป็น 235 นะครับ 235 นะครับหลังจากนั้นก็กด Save ครับผมนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ